สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝ้ายช่อง Natcha Channel ค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ฝ้ายจะแบ่งปัน หก คำถามการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสี่สำหรับประชาชนค่ะ มีคำถามอะไรที่จะมาคลายข้อสงสัยกันบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะคะ สำหรับการลงทะเบียนสำหรับประชาชนแน่นอนค่ะว่าเกิดคำถามขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะ มาดูคำถามแรกของเรากันก่อนเลยค่ะ ถามว่าสามารถใช้เบอร์โทรศัพท์มือถือซ้ำกันในการลงทะเบียนในโครงการเดียวกันได้หรือไม่ คำตอบก็คือเบอร์มือถือที่ใช้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว จะไม่สามารถลงทะเบียนซ้ำกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็หนึ่งคนหนึ่งหมายเลขเท่านั้นค่ะ คำถามที่สองถามว่าการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการมีกี่ช่องทาง คำตอบก็คือ มีช่องทางการลงทะเบียนทั้งหมดสองช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกก็คือลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม นะคะ ช่องทางที่สองลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังโดยกดผ่านแบนเนอร์โครงการนั่นเองค่ะ คำถามข้อที่สามถามว่าการลงทะเบียนสำหรับประชาชนจะแจ้งผลผ่านช่องทางใดบ้าง คำตอบก็คือ กรณีที่เราลงทะเบียนผ่านช่องทางเว็บไซต์ แจ้งผลผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนไว้นะคะ และกรณีลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังเขาก็จะแจ้งผลผ่าน notification หรือว่าการแจ้งเตือนบนแอปเป๋าตังนั่นเองค่ะ คำถามข้อที่สี่ถามว่าหลังจากลงทะเบียนแล้วประชาชนจะทราบผลภายในกี่วัน ข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะ ประชาชนที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม จะได้ผลการลงทะเบียนทาง เอส เอ็ม เอส ตามเบอร์มือถือที่แจ้งไว้ภายในสามวันค่ะ และประชาชนที่ลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังก็จะได้รับการแจ้งผลแจ้งเตือนผ่านทาง notification หรือว่าการแจ้งเตือนบนแอปเป๋าตังภายในสามวันเช่นกันนะคะ ต่อมาข้อที่ห้าค่ะ ถามว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถลงทะเบียนได้หรือไม่ คำตอบก็คือ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนี้ได้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นเงื่อนไขที่เขากำหนดเอาไว้อยู่แล้วนะคะ และสุดท้ายคำถามสุดท้ายค่ะ คำถามที่หกถามว่าประชาชนที่ลงทะเบียนเข้ารับสิทธิ์โครงการคนละครึ่ง สามารถเปลี่ยนแปลงเบอร์มือถือระหว่างรับสิทธิ์โครงการได้หรือไม่ คำตอบก็คือ กรณีที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ เบอร์โทรศัพท์ที่กรอกข้อมูลบนเว็บไซต์ จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ส่วนกรณีที่ลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตัง เบอร์มือถือที่ล็อกอินผ่านแอปเป๋าตังสามารถเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ อย่าลืมนะคะสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยได้สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง เตรียมตัวลงทะเบียนในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ หกโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม เป็นเวลาของการลงทะเบียนค่ะ เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวไว้ให้พร้อมด้วยกันแล้วกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกวิดีโอที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ